อ้าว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  เฮ้ย งานนี้ตำรวจขู่แล้ว เอาไปเลยไปเลยไปไปเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปหลังแล้วเดี๋ยวให้เด็ก
โทษชะลอไปเลย
เดี๋ยวขี่ตามหลัง
ตามหลังนี่ทุกนะ
ตามหลังเด็กก็ดีกว่า
คนเนี่ย
อย่าไปอยู่หน้ามันเลยเดี๋ยวมันเบียด
ใช่ขี่ใส่
ไอ้ขี่ดีๆไอ้หนุ่ม
อย่าขี่สายไปสายมา
รถเบรกดีกันหรือเปล่า
นะเอาขาเบรก เอาขายันพื้นไว้เลย
แล้วเอาไปให้เขา
เอาอย่างไงอย่างน้อยก็ต้องโน่นนะอ่างเก็บน้ำเป็นอย่างน้อยนะ
เฮ้ยยางแบนนี่หว่า
อ่างเก็บน้ำเป็นอย่างน้อย
<laughs>
เด็กๆอ่ะ ไม่แวะซอยหน้านะ
เอาไอ้
อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวเป็นอย่างน้อยเด็กๆอ่ะ
เฮ้ย ใครแวะซอยหน้าตำรวจจับแล้วเว้ยเฮ้ย
อย่าไปพ่นน้ำแล้วกันเจออ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำก็สัก
เกือบ10 โล
เกือบ10 โล
ไม่เบากันนะเด็กๆ
เพราะไปด้านหลัง
ไอ้ข่าวแล้วไปผมไม่ได้ไปนะผมว่า
แล้วอยู่จุดก็แนะนำหน่อยให้ชะลออย่านำอย่าแซงรถนำ แล้วแถวถึงตรงไหนแจ้งด้วย
เดี๋ยวแซวปั่นจะลง
ขยับใช่ไหม หัวเข้าไปอีกนิดนึงท้ายแถวยังไม่หมดจากสภ.ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ทำงาน เย็นเช้ามาต้องไปเรียนต่อ
อันนี้โรงเรียนนี่ผลิตจีน
หืม
ผลิตจีน
ไป
แต่พอนี้